สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่วันสุดท้ายปลายสัปดาห์ศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยู่กับผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นในรายการ Inside รัฐสภาช่วงเวลาที่ผมจะพาทุกท่านไปทันกระแสคัดทุกประเด็นเน้นทุกข่าวและวิเคราะห์ทุกเรื่องราวนะครับกับการติดตามที่หลากหลายช่องทางทั้งทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า ฟังได้ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลรวมทั้งอีก สิบสี่ เครือข่ายในภูมิภาคครับระบบ เอ เอ็ม ก็ฟังได้ที่คลื่นความถี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ส่วนที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท TPchannel ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือว่าจะค้นหาผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดกันทั้งระบบ iOS และ Android ที่ ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล TPchannel นะครับรวมทั้งทักทายไปยังแฟนๆรายการครับที่ติดตามรับฟังและรับชมผ่านทางการถ่ายทอดสด Facebook Live แฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาเช้านี้ผมจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของสถานการณ์นะครับเกี่ยวข้องกับการประกวดวรรณกรรมซึ่งในทางรัฐสภาของเราเองจะจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ แล้วกับการประกวดวรรณกรรมการเมืองแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับการประกวดวรรณกรรมพานแว่นฟ้านะครับซึ่งถือว่าเป็นการประกวดวรรณกรรมที่จะต้อง ประสงค์ที่จะให้สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความคิดเห็นนะครับการแสดงออกผ่านทางการเมืองการปกครองอย่างสร้างสรรค์ผ่านรูปแบบของตัวอักษรนะครับซึ่งการประกวดนี้ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็ทั้งประเภทเรื่องสั้นอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทกวีนิพนธ์ซึ่งก็เปิดรับผลงานกันมานะครับแล้วก็จะปิดรับผลงานนี้นะครับเร็วๆนี้แล้ว สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะสนใจในเรื่องของงานเขียนวรรณกรรมนะครับหรือคนไหนอาจจะมีเพื่อนที่รู้จักนะครับมีความสามารถเรื่องของการเขียนการแต่งเรื่องสั้นการแต่งบทกวีนิพนธ์นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับรีบส่งกันเข้ามาถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการประกวดวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งในปีนี้จะมีความพิเศษผู้ที่เข้ารอบ final หรือว่ารอบคัดเลือกสุดท้ายนะครับแม้อาจจะไม่ได้รับรางวัลนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแต่จะได้รับเกียรติบัตรจากท่านประธานรัฐสภาก็คือคุณชวนหลีกภัยด้วยนะครับซึ่งเงินรางวัลเนี่ยนะครับรวมมูลค่า หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับผู้ที่สนใจรายละเอียดต่างๆนะครับเรื่องของกฎเกณฑ์กติกาหลักเกณฑ์การประกวดนะครับการพิจารณาอย่างไรยังไงเข้าไปรับชมแล้วก็อ่านรายละเอียดข้อมูลต่างๆได้ที่ Facebook ครับแฟนเพจ Facebook รางวัลพานแว่นฟ้านะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยอะไรกันผมจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาคุยสองแนวคิดสองมุมมองครับมุมหนึ่งเป็นมุมของคณะกรรมการคัดเลือกนะครับที่เขาก็มีบทบาทแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญได้รับรางวัลต่างๆเรื่องของงานเขียนเรื่องของวรรณกรรมนะครับในประเภทของเรื่องสั้นนะครับเรื่องแต่งอีกมุมหนึ่งวันนี้จะไปพูดคุยกับผู้ที่เขาได้รับรางวัลพานแว่นฟ้าปีที่แล้วบ้างว่าเขามีความคิดมีการแต่งมีแรงบันดาลใจยังไงบ้างนะครับไปเริ่มต้นกันที่ฝากฝั่งของผู้ที่เป็นการคัดเลือกกันนะครับ ไปพูดคุยกับทางอดีตนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยครับ คุณกนกวลีพจนปกรณ์กันไทยราชนะครับ ตอนนี้คุณกนกวลีอยู่ในสายกับผมแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณรงค์ฤทธิ์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับคุณกนกวลีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องงานเขียนวรรณกรรมการประกวดวรรณกรรมในบ้านเรานี่ จริงๆแล้วมีหลายเวทีนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งเวทีที่สำคัญก็ถือว่าเป็นเวทีพานแว่นฟ้าที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นการประกวดวรรณกรรมเรื่องของการเมือง ถ้าพูดถึงพานแว่นฟ้าในมุมมองของด้านนักเขียนนะครับ คุณกนกวลีตีความว่ายังไง มองถึงรางวัลพานแว่นฟ้าหรือการประกวดครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ถือเป็นรางวัลใหญ่รางวัลหนึ่งของแวดวงวรรณกรรมนะคะเพราะว่าหนึ่งด้วยระยะเวลาที่
ครับ
มีการประกวดติดต่อกันมายาวนาน
ครับ
นะคะ แล้วก็สองเป็นรางวัลที่รัฐสภาเป็นผู้จัดนะคะ
อืม
แล้วก็ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่มีการประกวดมาก็มีนักเขียนส่งผลงาน เข้ามาตลอด แล้วก็เป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในทุกปีค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็มีการบอกว่าใครที่ผ่านรางวัลพานแว่นฟ้าได้นี่ถือว่าผ่านด่านหินเลยนะครับ มี มีในแวดวงนักเขียนเขาพูดคุยกันอย่างนี้ รวมทั้งเป็นประตูไปสู่การเป็นนักเขียนมืออาชีพได้ด้วย ตรงนี้เท็จจริงประการไหนครับ
เออ ก็จริงๆแล้วผู้ที่ส่งเข้ามาประกวดรางวัลพานแว่นฟ้าเนี่ย เวลามาถึงกรรมการอ่านเนี่ย
ครับ
กองเลขาเขาจะปิดชื่อนะคะ ปิดชื่อ
อืม
แต่หลังจากประกวดผ่านไปแล้วเนี่ย เราก็จะทราบว่าผลงานชิ้นไหนเป็นของใครนะคะ
ครับ
แต่จากเท่าที่ได้ทราบมาเนี่ย เราก็พบว่ามีทั้งนักเขียนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วส่งเข้ามาประกวด
อืม ครับ
มีทั้งนักเขียนที่เป็นนักเขียนอาชีพอยู่แล้ว ส่งผลงานเข้ามาประกวดนะคะ
ครับ ครับ
บางท่านก็ได้รับรางวัลใหญ่ๆระดับชาติระดับนานาชาติก็ส่งเข้ามา อันนี้ถือเป็นสิ่งที่น่ายินดีมาก
อ๋อ ครับ
ที่นักเขียนรางวัลใหญ่ๆก็ยัง มาร่วม
ครับ
ส่งผลงานมาประกวดกับเราและอีกทางหนึ่งก็คือนักเขียนที่
ครับ
กำลัง
นักเขียนรุ่นใหม่
อยาก
ใช่ไหมครับ
หานักเขียนรุ่นใหม่นักเขียนที่ที่ที่เขาบางคนยังไม่เคยเขียนเลยด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
ก็ส่งผลงานเข้ามา เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเวทีของรางวัลพานแว่นฟ้าเนี่ยกว้างขวาง
ครับครับ
แล้วก็กว้างไกลค่ะ
ครับ คุณกนกวลีแต่หลายคนเมื่อคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ยินแบบนี้บอกอ้าวมีนักเขียนที่เขามีชื่อเสียงแน่นอนประสบการณ์อาจจะมีความเข้มข้นนะครับ มีความหลากหลายมากกว่า เมื่อเทียบกับนักเขียนรุ่นใหม่ ในตรงนี้เองมิติการแสดงความเห็นผ่านผลงานวรรณกรรม ความเข้มข้นจากประสบการณ์ที่ได้ร่วมคัดเลือกมาเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเอ่อตัวกรรมการเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่างานชิ้นไหนเป็นของใครเราจะปิดชื่อ
อืมเราจะไม่ทราบ ว่างานใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวัดกันด้วยฝีมือล้วนๆ
ครับ อืม
แล้วก็มีค่ะที่นักเขียนเอ่ออาชีพ บางท่านที่ส่งผลงานเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าผลงานไม่ผ่าน เพราะว่าการเขียนหนังสือเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเออจะจะจะต้องได้รางวัลในทุกครั้ง
อืม ครับ
ในทุกโอกาสที่ส่งประกวดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่ารางวัลอย่างนี้การประกวดอย่างนี้แหละดีที่สุดแล้ว
ครับ อืม ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้ามาใหม่ๆได้ทดลองฝีมือได้มาสู้กันอย่างอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างยุติธรรม
ครับ ครับ ครับ
อย่าง โชว์กันที่ผลงานกันจริงๆค่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะว่า
ครับ อืม
พอประกาศออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งนักเขียนที่ มีชื่อเสียงแล้วและนักเขียนที่เริ่มต้นเขียนและนักเขียนที่ยังไม่เคยเขียนอะไรมาก่อนมีเสมอในทุกๆปีค่ะ
อืม ครับ ครับ ก็อย่างที่คุณกนกวลีบอกไปนะครับว่าเรื่องของการตัดสิน
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหรือคนที่กำลังจะส่งผลงานอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายที่อาจจะเริ่มเขียนนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ปิดรับผลงาน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เนี่ยนะครับ อาจจะบอกว่ากังวล ตรงนี้กรรมการมายืนยันแล้วนะครับ ผู้ส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ร่วมตัดสินเนี่ยมายืนยันแล้วว่าการตัดสินแน่นอนแหละมันต้องเที่ยงธรรมแล้วก็ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของเนื้อหาตรงนี้สำคัญ แต่ถ้าเรามาประเมินครับว่าแนวคิดคอนเซปต์ต่างๆ แต่ละปีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่หลักๆคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดของการเขียนวรรณกรรมพานแว่นฟ้า จริงๆแล้วเราต้องการงานแบบไหนหรือมุมมองแบบไหนบ้างครับ
ต้องผู้ผู้ที่จะส่งงานเข้าประกวดโดยเฉพาะผู้ที่จะเริ่มต้นเขียนเนี่ย
ครับ
อ่าอาจจะต้องต้องเข้าใจสักนิดนึงว่างานวรรณกรรมเนี่ยมันเป็นงานที่เกิดจากเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นงานโดยเฉพาะเรื่องสั้นนะคะพอดีดิฉันอยู่อยู่เป็นคณะกรรมการของเรื่องสั้นเรื่องสั้นเนี่ยมันเป็นวรรณกรรมประเภทที่เราเรียกว่า
ครับ ครับ
เกิดจากจินตนาการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้เขียนเขียนเนี่ยจะต้องจะต้องเอ่อชัดเจนจะต้องมีเรื่องเล่าจะต้องมันเป็นเรื่องของการเขียนวรรณกรรมมันเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ว่า
ครับ
เรารู้สึกหรือว่ารู้สึกมีอารมณ์นักเขียนจะแสดงความสุขความเศร้าความสะเทือนใจความพอใจเสียใจดีใจอะไรต่อ
อืม ครับ
ประเด็นหรือเรื่องราวที่ตัวเองเลือกแล้วว่าจะนำเสนอ
อืม ครับ
อย่างไร
ครับ
ด้วยอารมณ์ไหน
อืม
แล้วนอกจากมีความรู้สึกความอารมณ์และมีเรื่องเล่าแล้วเนี่ยต้องดูต่อไปว่าเรื่องนั้นน่ะเนื้อหาสาระเป็นอย่างไร
ครับ
มันได้สร้างจิตสำนึกหรือว่าสร้างพลังเชิงบวกหรือเอ่อไปกระตุกกระตุ้น
ครับ
จิตวิญญาณของผู้อ่านมากน้อยแค่ไหนมันมีพลังส่งต่ออย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณกนกวลี ครับ อันนี้เรียกได้ว่าแก่นเรื่องนี่ถือว่าสำคัญนะครับสำหรับการประกวดวรรณกรรมใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะแก่นเรื่องสำคัญคือคือถ้าสมมุติเราจะประกวดเนี่ยเราจะต้องดูให้พร้อมทั้งรูปแบบทั้งเนื้อหาทั้งภาษา
อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้คือคือ จุดใหญ่ใจความสำคัญเลย
ครับ ทีนี้
รูปแบบเราก็ดูว่า
ครับ
เราจะนำเสนอในรูปแบบไหนยังไง
อืม
เนื้อหาเนี่ยก็ดูว่าเนื้อหาก็ไปอ่านดูวัตถุประสงค์ว่าเขามีวัตถุประสงค์ยังไง
ครับ
อันนี้เป็นวรรณกรรมเพื่อส่งเสริมพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาอันที่ว่านี้แต่ทีนี้พอพูดถึงว่าเอ้าตายแล้วมันแคบหรือเปล่าจริงๆไม่เลยนะคะกว้างมาก
อืม อา ครับ ครับ
เพราะพลเมืองทุกคนในประเทศไทยอยู่ในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ภายใต้พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเสนอเรื่องอะไรก็ได้เหล่านี้ที่มันกระทบถึงเรื่องของความเป็นพลเมืองในระบอบนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามุมมองกว้างเพียงแต่ว่านักเขียนจะต้องมีวิธีกลวิธีที่จะดึงเข้ามาหรือว่าถ่ายทอดหรือโยงใยหรือจะทำอย่างไรให้ผู้อ่านอ่านแล้วร่วมรู้สึกมีอารมณ์คล้อยตามไปกับเราแต่ในขณะเดียวกันเรื่องนั้นเนี่ยจะต้องโอ้โหมากระทบหัวใจเลย
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
อ่านแล้วอึ้งเลยเพราะว่าบางครั้งนักเขียนที่เขาอ่ามีกลวิธีในการนำเสนอเนี่ย
ครับ
แทนที่เขาจะเล่าเรื่องธรรมดาเล่าเล่าไปแล้วก็จบเลยไม่ใช่เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
อา ครับ ครับ ก็เรียกได้ว่า
และบางเรื่องสั้นค่ะ
ครับ ครับ อาจจะตัดภาพไปตัดภาพมา แล้วแต่มุมมองการนำเสนอ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่หมายหมายถึงมีปมนัยยะ
อ๋อไม่ใช่ อืม
รหัสในหรือว่านัยยะอะไรบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่
ครับ ซ่อนอยู่ในแก่นเรื่องนะครับอา
อ่าซ่อนซ่อนซ่อนอยู่ในเรื่องราวไม่ใช่แก่นเรื่องแก่นเรื่องต้องมีแก่นเดียวชัดเจนแต่ว่าต้องซ่อนอยู่ในเรื่องราว
ครับ ครับ อา ครับ
ที่นำเสนอนั้นซึ่งการซ่อนอยู่ตรงนี้แหละค่ะมันก็จะส่งผลต่อไปถึงนักอ่านด้วยนักอ่านก็จะสนุกถ้าถ้าเราอ่านธรรมดาเราอาจจะไม่รู้ว่าเออก็สนุกดีอ่านแล้วก็จบแต่ถ้าอ่านอย่างหาพบหาเจอว่าเขาซ่อนนัยยะอะไรไว้เขาบางคนเนี่ยซ่อนไม่พอนะคะซ้อนเรื่องเข้าไปอีกหลายชั้นหลายทบเลย
อืม ครับ อืม อ๋อ ลึกซับซ้อนนะครับ ทำให้คนอ่านนี้ได้ฉกคิด
ค่ะ
ได้เรียกว่ามีอารมณ์ร่วมนะครับ มีสุนทรียะ แล้วก็มีจินตนาการร่วม
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นหลัก
ค่ะ อันนี้อันนี้คืออันนี้อันนี้คือความพิเศษแหละ
อืม
ที่ที่ที่จะทำให้เรื่องของของคนผู้นั้นได้รับความสนใจว่าอ๋อเขามีกลวิธีนำเสนอที่
ครับ
ไม่เหมือนคนอื่นหรือแปลกใหม่ออกไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นนักเขียนในในช่วงหลังๆเนี่ยนะคะจากการประกวดที่ทอดยาวมา ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการตรงนี้ของนักเขียนว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยกลวิธีเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป
ยังไงบ้างครับ?
จะมีการเอ่อจะมีการจะมีการหากลวิธีใหม่ๆที่จะมานำเสนอเพราะว่าจริงๆแล้วเนื้อหาหรือเรื่องราวเนี่ยมันก็วนเวียนกันอยู่ในในใน
อืม มันมัน มันจะคล้าย ๆกันใช่ไหมครับ ในเรื่องของเรื่อง
อ่ามันจะคล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะแต่แต่ทีนี้กลวิธีหรือว่ารูปแบบที่นำเสนอต่างหากล่ะ
อืม
ที่มันจะเอามาผสมกลมกลืนกันได้เพราะฉะนั้นคนเป็นนักเขียนเนี่ยก็จะต้องคิดว่า
ครับ
จะใช้เรื่องแบบนี้จะใช้วิธีไหนเล่าโดยวิธีใด
อืมแสดงว่า
นะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่ง่ายและก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวว่า
ครับ ครับ
ทุกเรื่องจะต้องเล่าแบบนี้แบบนี้อย่างเดียว
ครับ
มันมีผสมกลมกลืนดึงนั่นดึงนี่เป็นกลเม็ดเด็ดพายเยอะแยะเลย
ครับ คุณกนกวลีครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ ถ้าผมจะ
ค่ะ
จะพูดคุยกันเนาะ เปรียบเสมือนกับการแต่งวรรณกรรม โดยเฉพาะเรื่องสั้นนะครับ ที่คุณกนกวลีได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาครั้งนี้ด้วยเนี่ย เปรียบเปรียบเสมือนกับอาหารจานหนึ่ง ถ้าเราปรุงยังไงให้อร่อยจริงๆแล้วอาหารอาจจะคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่เสน่ห์ของวรรณกรรมต่างหากแหละที่คนที่ส่งเข้ามาจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ชนะใจกรรมการ ซึ่งกรรมการทราบว่ามีหลายคนมีจากหลายภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการคัดครั้งนี้
ค่ะ
ความเข้มข้นและความแตกต่างหรือว่าข้อถกเถียงในกรรมการแต่ละท่านก็อาจจะด้วยคุณวุฒิด้วยประสบการณ์ต่างๆ
ใช่
แตกต่างกันไป ในเวลาการตัดสินบรรยากาศเข้มข้นขนาดไหนครับ คุณกนกวลีครับ
บรรยากาศเข้มข้นค่ะเราอ่านกันอย่างพินิจพิจารณาเราจะดูทั้งรูปแบบทั้งเนื้อหาทั้งภาษา
อืม
เพราะว่าถ้าคุณรูปแบบดีเนื้อหาดีแต่ภาษาคุณเอ่อเขียนผิดตกหล่นหรือว่าภาษาใช้สำนวนไทยผิดที่ผิดประเภทโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปหรือว่าเอ่อผิดปกติในการแต่งประโยคอย่างเงี้ยซึ่งยุคปัจจุบันนี้ก็มีการเอ่อติดประโยคบางประโยคในภาษาต่างประเทศมาอะไร
อืม ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ใช้นะคะใช้ได้แต่ว่ามันจะต้องเหมาะสมกลมกลืนทุกอย่างมันจะต้องกลมกลืนแล้วกรรมการทั้งหมดเนี่ยเวลาอ่านด้วยกันเนี่ยจะต้องมีความเห็นเดียวกันหรือว่าเห็นพ้องต้องกันแต่ถ้าท่านใดไม่เห็นพ้องก็มีการอภิปรายกัน
อืม อืม ครับอืม
มีการ ชี้แจงเหตุและผลกัน
ครับ
ถ้าเห็นด้วยก็จะได้คะแนนถ้ายังไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปตามเนื้อหาตามเรื่องราวตามรูปแบบเนื้อหาตามภาษาที่ผู้เขียนกำหนดมาค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่า ครับ คือผลงานที่จะได้รับรางวัลหรือว่าเข้ารอบแต่ละรอบจนสู่รอบสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับ คุณกนกวลีใช่ไหมครับ
ค่ะต้องเป็นเอกฉันท์ค่ะเมื่อกี้ติดใจนิดนึงตรงที่คุณณรงค์ฤทธิ์พูดถึงว่า
อืม ครับ
วรรณกรรมเปรียบเหมือนอาหารต้องอร่อยใช่ไหมนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้อร่อยอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องมีประโยชน์ด้วย
อืม โอ้ ตรงนี้สำคัญ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเหมือนอย่างขนมหวานเนี่ยโอ้ยเรากินขนมหวานทุกวันทุกวันโอ้ยมันหวานมันอร่อยมันอร่อยแต่มันจะอาจจะเอ่อเป็นโรคภัยไข้เจ็บมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอาหารต้องมีประโยชน์วัสดุต้องเป็นของดี
อา อร่อย แต่จะส่งผลเสียนะ ครับ ครับ อืม
มีประโยชน์ค่ะ
ครับ ครับ ท้ายที่สุดนี้อยากจะให้
เพราะฉะนั้นคนคนปรุงคนทำก็ต้องเลือกสรรยิ่งถ้าเรามีการประกวดกันเนี่ยก็ต้องคัดเน้นเฟ้นเอาแต่สิ่งดีๆมานำเสนอ
ครับ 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 อยากให้คุณกนกวลีทิ้งท้ายนะครับ
ค่ะสิ่งที่เป็นประโยชน์ ค่ะ
ฝากถึงคนที่ตัดสินใจจะส่งผลงานในช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลือกับประมาณ สิบ วันที่เหลือเนี่ยครับ
ค่ะ ก็อยากให้ส่งผลงานมาด้วยความตั้งใจ ถ้าคุณมั่นใจว่าหนึ่งคุณมีเรื่องเล่า
ครับ
และคุณบ่มเพาะเรื่องเล่านั้นจนกระทั่งพร้อมแล้วที่คุณจะระเบิดความรู้สึกอารมณ์ที่คุณต้องมีอารมณ์ร่วมไปกับเรื่องก่อนเนี่ยออกมา
อืม ครับ
เป็นตัวอักษรเป็นเรื่องเล่า คุณส่งมาได้เลย
อืม
เรื่องนั้นคุณอาจจะทำให้แตะหัวใจกรรมการได้แตะหัวใจไม่เฉพาะกรรมการ
ครับ
แตะหัวใจผู้อ่านทั้งหมดได้
ผู้อ่าน ครับครับ
ค่ะ
วันนี้
เพราะฉะนั้น
ฮะ
อัน อัน อันนี้ลองไปเปิดดูในหนังสือที่เขารวมเล่มมาก็ได้
อืม
และทุกเรื่องที่นั่นน่ะ ที่ได้รับผลประกวดได้รับรางวัลออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
จะ จะแตะหัวใจคนทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ ก็ทุกๆปีเราจะมีการรวมผลงานนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ ก็ผู้ชมผู้ฟังที่สนใจอยากจะอาจสร้างแรงบันดาลใจในการเขียนก็ไปติดตามอย่างที่คุณกนกวลีบอกได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมพูดคุยกันใน Inside รัฐสภาครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณรงค์ฤทธิ์ค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณกนกวลีพจนปกรณ์กันไทยราชนะครับ อดีตนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เป็นมุมของนักเขียนมืออาชีพครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ได้เข้ามีส่วนร่วมในการคัดเลือกเฟ้นหาผู้ที่จะเหมาะสมได้รับรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าในทุกๆปีนะครับ ก็ ยี่สิบ ปีแล้ว อย่างที่เราคุยกันในความต่อเนื่องของการประกวดวรรณกรรมทางการเมืองหนึ่งเดียวในประเทศไทย ทีนี้ไปพูดคุยกับในมุมของคนที่เขาส่งผลงานเข้ามาประกวดแล้วได้รับรางวัลบ้างนะครับ อันนี้เมื่อสักครู่เป็นเรื่องของเรื่องสั้น ถัดมาที่เราจะคุยกันต่อเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของประเภทกวีนิพนธ์ เพราะว่าประเภทกวีนิพนธ์นี่ก็หลายๆคนจับตามองนะครับว่าการคิดการอ่านต่างๆ มันจะยิ่งมีความซับซ้อนแล้วก็เรื่องยิ่งมีนัยยะในเรื่องของการแต่งการนำเสนอ ไปพูดคุยกับทางคนที่ได้รับรางวัลนะครับ รองชนะเลิศ ประเภทบทกวีวรรณกรรมพานแว่นฟ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในผลงานที่มีชื่อว่าเมืองนี้มีภูเขาแม่น้ำและที่เป็นความพิเศษครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้องบอกว่าน้องคนนี้นะครับเขาเป็นคนตาบอด แต่เขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจต่างๆในการเขียนวรรณกรรมจนสามารถคว้าใจกรรมการคว้าใจผู้อ่านไปได้ ไปพูดคุยกับทางคุณหทัยรัตน์จตุรวัฒนาครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วครับ หรือว่าน้องชื่อว่าน้องลูกหมูนะครับ สวัสดีครับน้องลูกหมูครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องลูกหมูครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นทำความรู้จักกันก่อน ตอนนี้น้องจบการศึกษาแล้วหรือว่ากำลังทำงานอยู่ครับ
อ่าจบการศึกษาเอ่อคณะนิเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ
อืม จบมานานหรือยังครับ
ก็เอ่อประมาณสี่ห้าปีค่ะ
อ๋อ สี่ห้า ปีแสดงว่าตอนนี้เข้าสู่วัยทำงาน แต่ว่าตรงนี้ที่ถามไม่ใช่อะไรนะ
ใช่ค่ะ
จะสะท้อนให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นว่าเวทีวรรณกรรมพานแว่นฟ้าเปิดโอกาสให้กับทุกคน และโดยเฉพาะอย่างที่เมื่อสักครู่คุณกนกวลีบอก นักเขียนรุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่างน้องลูกหมูเนี่ยเข้ามาสู่เวทีการประกวดวรรณกรรมการเมือง ซึ่งถือว่าเป็นเวทีเดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่นะ เป็นเวทีประวัติศาสตร์ สร้างนักเขียนมากมาย สะท้อนให้เห็นว่านี่แหละครับ เป็นการสร้างนักเขียนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับน้องลูกหมูครับ
ใช่ค่ะ คือพานแว่นฟ้าเป็นเวทีที่คือเปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยที่
อืม
อ่า มีความสนใจทางด้านของวรรณกรรมอะค่ะได้มีส่วนร่วมค่ะ
ครับ ครับทีนี้ถ้าเราไปพูดถึงแรงบันดาลใจในการเขียนก่อนเขียนมาครั้งแรกประกวดมากี่ครั้งแล้วครับถึงประสบความสำเร็จได้รับรางวัลรองชนะเลิศปีที่แล้วครั้งแรกเลย
ครั้งครั้งแรกค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่นี่เป็นการส่งครั้งแรกแล้วก็ได้รับรางวัลเลยพี่ถามก่อนมีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนไหมกับกับอาคนที่จะส่งเมื่อสักครู่คุณกนกวลีบอกว่าทุกคนถ้ามีความคิดมีมุมมองเชิงสร้างสรรค์นะครับที่จะสะท้อนเสียงของประชาชนในการที่เราจะเป็นพลเมืองที่ดีนะครับในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในการที่เราจะเขียนเนี่ยเราจะมีแรงบันดาลใจมาจากไหนแล้วก็ความคาดหวังของคนที่โดยเฉพาะอย่างที่น้องหทัยรัตน์บอกเมื่อสักครู่นะครับน้องลูกหมูบอกเมื่อสักครู่ว่าเขียนครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับกับการส่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วโดยส่วนตัวค่ะ ได้สัมผัสกับคำว่ารางวัลพานแว่นฟ้าครั้งแรกคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ
อืม
เพราะว่า อ่า ได้รับเชิญไปพูด อ่า ในการ อ่า มอบรางวัลในปี หกสิบสอง
อ๋อครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ รางวัลเนี้ยค่ะ เป็นรางวัลที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถส่งงานเข้ามาประกวดได้จริงๆแล้วประทับใจ
อาครับ อืม
ประทับใจใน ในการ เอ่อ จัดงาน
ครับ
มีทั้งการบรรยายการให้ความรู้ มีมุมมองของนักเขียน
อืม ครับ
รวมถึงมีการแสดงดนตรีด้วย
อืมครับ
ในงานน่ะนะคะ ก็เลย
ครับ
เอ๊ะ ทำยังไงดี อยากที่จะได้มาร่วมงานอย่างเงี้ยอีกจังเลย
ครับ
ก็เลยลอง อ่า ประมวลความรู้ที่ได้รับจากงานในปี สองห้าหกสองอะค่ะ
ครับ
มาลองเขียนดู ลองหาแรงบันดาลใจดู
อืม
ก็เลยเขียนเป็นบทที่ชื่อว่าเมืองนี้มีภูเขาแม่น้ำและอื่นๆ
ครับ อืม
เรื่องราวทั้งหมดนะคะ มันเกิดขึ้นจากการที่ลูกหมูเนี่ย เอ่อ เป็นคนตาบอด
ครับ
แต่ว่าก็ชอบเดินทางท่องเที่ยว
อืม
นะคะ แล้วเราก็เดินทางไปในเมืองเมืองนึง ซึ่งก็ไปเที่ยวกับเพื่อนที่มองเห็น
ครับ
แล้วเพื่อนแต่ละคนน่ะ เขาก็มีมุมมองต่างกันค่ะ ว่าสถานที่ที่เรากำลังยืนอยู่เนี้ย มี อ่า อะไรบ้างคนนึงเขาบอกว่าเมืองนี้มันมีภูเขาสวยนะ
อืม เออ
อีกคนนึงก็บอกว่า เอ้ย เมืองนี้แม่น้ำมันน่าเที่ยวนะ
ครับ
เราเองก็มามองว่า อืม ขนาดคนสองคนน่ะ ยืนอยู่ในที่เดียวกันน่ะ แต่เขาโฟกัสในจุดต่างกันเนี่ยค่ะ
มองต่างกันความเห็นต่างกันเออ
เขาก็ยังมองเห็นต่างกันเลย มันก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา
ครับ
อ่า ในฝากฝั่งของความคิดเห็นแตกต่าง
อืม
ที่มีความคิดเห็นต่างกันเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเกิดจากการที่เขายืนอยู่ในมุมที่ต่างกันองศาลานสายตาของเขาเนี่ย
อืม
ก็มองในมุมที่ต่างกัน เขาจึงมองเห็นภาพที่ต่างกัน
อืม
แล้วก็เกิดเป็นชุดความรู้ชุดความเชื่อที่เขาเชื่อ
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราควรปรับก็คือลองขยับปลายเท้าให้ตัวเราเนี่ยมันยืนในตำแหน่งที่เปลี่ยนไป
อืม
เมื่อเรายืนในตำแหน่งที่เปลี่ยนไปลานสายตาเราก็จะเปลี่ยนค่ะเราก็จะมองเห็นในมุมอื่นที่เราไม่เคยมอง
อืม ครับ
ก็เลยนำสิ่งนี้ค่ะมาเขียนเป็นบทกวีเมืองนี้มีภูเขาแม่น้ำและอื่นๆค่ะ
ครับ ใช้เวลานานไหมครับในการกลั่นกรองความคิดกว่าจะวางโครงสร้างวางโครงเรื่องรวมทั้งกระบวนการคัดเลือกคำเฟ้นภาษาตรงนี้
จริงๆการกลั่นกรองความคิดคือลูกหมูมีความคิดเนี้ยค่ะอยู่อยู่แล้วคิดแบบนี้อยู่แล้วมาตั้งแต่วันที่ได้ไปเที่ยวเมื่อ
อืม ครับ
เอ่อ สองสามปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถถ่ายทอดมาเป็นบทกวีได้
ครับ
แต่เมื่อคิดว่าจะเขียนส่งพานแว่นฟ้าก็ค่อยๆมานั่งพิจารณาให้เป็นขั้นเป็นตอนนะคะแล้วก็เอ่อค่อยๆเลือกคำที่ตรงกับภาพในใจเรามากที่สุด
อืม ครับ ครับ
บทนี้ใช้เวลาเขียนน่าจะประมาณเกือบสองอาทิตย์มั้งคะ
โอ้ ก็ถือว่าใช้ระยะเวลาพอควรนะครับในการที่จะเพาะบ่มกลั่นกรองอารมณ์ความรู้สึกเรียงร้อยต่างๆจนครบรสครบสูตรแล้ว แล้วก็ตัดสินใจส่งเข้ามาทีนี้ในมุมมองของถือว่าเป็นนักเขียนหน้าใหม่สำหรับเวทีพานแว่นฟ้านะครับ เพราะว่าอย่างที่น้องหทัยรัตน์น้องลูกหมูบอกไปว่าเป็นครั้งแรกที่เธอตัดสินใจเข้าประกวดนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ความกดดันแหละครับทีนี้ความกดดันมีมากน้อยแค่ไหนครับในการที่เราตั้งใจมากที่จะส่งเวทีนี้
ไม่คือไม่มีความกดดันเลย
อืม
คือตัวเองเป็นคนที่ถ้าถ้าเราทำงานก็คือตั้งใจทำงานเขียนให้ดีที่สุด
ครับ อืม
พอเราเขียนจบคำสุดท้ายคืองานของเราเสร็จแล้วค่ะ
อืม
แค่นั้นจริงๆ
ครับ ครับ
ไม่คือสิ่งอื่นอย่างเช่นคนอ่านจะชอบไหมหรือว่าเอ่อจะผ่านการพิจารณาจากท่านคณะกรรมการไหม
อืม
ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกังวลเพราะเราทำงานดีที่สุดแล้ว
อันนี้ไม่ได้คิดเลย แสดงว่าหน้าที่ของนักเขียนนะครับ โดยเฉพาะนักเขียนรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะตัดสินใจส่งผลงานเข้ามาในโค้งสุดท้าย สิบ วันที่เหลือนับจากนี้นะครับ ก็ช่วยย้ำให้เพื่อนๆได้คิดสักนิดนึงครับ น้องหทัยรัตน์ครับว่าจริงๆแล้วการประกวดวรรณกรรมพานแว่นฟ้ามันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้คิดสักนิดนึงครับ
คือ ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย
อืม
เพราะว่าเวทีพานแว่นฟ้าเป็นเวทีที่จัดเอ่อประกวดเนี่ย
ครับ
มาหลายปีแล้วก็ท่านกรรมการแต่ละท่านเนี่ยก็เอ่อมีมาตรฐานในการตัดสิน
ทรงคุณวุฒิครับอืม
ที่เป็นหลักเกณฑ์ที่แบบเออเราต้องใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมด
ครับ
ก็ก็ดีค่ะทำให้ถ้าเอ่อผลงานของเราอะค่ะผ่านการพิจารณาคัดเลือกผู้อ่านนะคะเขาก็จะได้รับประโยชน์มากที่สุดจากงานเขียนของเราก็เป็นการฝึกคิดฝึกเขียนได้ดีเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ แต่ทีนี้หลายคนจะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อคำถามเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของประเภทบทกวีเนี่ย บางทีจะเป็นวรรณกรรมลักษณะล้อเลียน ส่อเสียดเสียดสีด้วยภาษาด้วยความคิดด้วยมุมมอง แต่มันสะเทือนใจคนอ่าน ในตรงนี้เองตอนที่น้องหทัยรัตน์ตัดสินใจที่จะส่งผลงานเข้ามา ได้ระวังหรือว่าสร้างกรอบความคิดยังไงให้เป็นเชิงสร้างสรรค์ตรงนี้บ้างครับ
คือถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดอะค่ะ มันมันน่าสนใจอะ
อา
เอ่อลูกหมูมองว่า ถ้าเราอยู่ในกรอบที่เคารพตนเองแล้วก็เคารพคนอื่นอะมันไม่มีปัญหา
ครับ
มันไม่มีปัญหาเลยกับกับเรื่องราวเหล่านี้ว่าเราจะไปล้อเลียนเสียดสีใครไหม
อืม ครับ
ถ้าเราเขียนงานด้วยด้วยความเคารพ
อืม
อืม
ครับ
ก็ไม่ก็ก็จะสามารถที่จะผ่านจุดตรงเนี้ยไปได้อย่างไม่ไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ ทีนี้ย้อนกลับไปในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ตอนที่เขาประกาศผล ซึ่งวรรณกรรมพานแว่นฟ้าจะมีการประกาศผลก็หลายรอบทีเดียวนะครับ เพราะว่าคัดกรองอย่างเข้มข้น เมื่อผ่านเข้ารอบแรก ณ เวลานั้น วันนั้น เมื่อทราบว่าตัวเองเข้ารอบแล้ว เข้ารอบแรกนะ รู้สึกยังไงบ้าง
เออดีใจค่ะดีใจเออไม่ตอนแรกเลยคืองง
งงงง
<laughs> เป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งงว่าเข้ารอบได้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แบบเออมีความรู้สึกแล้วก็ต่อมาก็จะรู้สึกดีใจแล้วก็ เออ เหมือนไม่คิดไม่ฝันว่าจะผ่านรอบแรกได้อย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มมั่นใจขึ้นไหม เริ่มมั่นใจขึ้นไหมว่าผลงานเรานี่แสดงว่า อืม น่าจะเข้าตาแล้ว
ไม่ไม่ได้มั่นใจขึ้นเลย
อ๋อไม่มั่นใจเลยนะครับ ครับ
ค่ะ
แล้วในรอบต่อไปล่ะ เพราะว่าเขาก็คัดกันประมาณ สองถึงสาม รอบได้จนมาสู่การประกาศรางวัลเนี่ย เคยคิดไหมเมื่อเข้ารอบมาแต่ละรอบเนี่ย จะต้องเข้ารอบสุดท้ายแน่
ไม่ไม่ไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเราจะผ่านถึงเอ่อการเข้ารอบสุดท้ายหรือเปล่า
ๆอืม ครับ
แต่ว่าคือคือจริงๆอ่ะคิดแค่ว่าแค่ผ่านมาถึงแค่ผ่านเข้ารอบแรกเนี่ยก็เป็น เอ่อเป้าหมายที่
อืม
ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ครับ ครับ
แต่แล้วพอได้มาเห็นว่าผ่านถึงเข้ารอบสุดท้ายก็รู้สึกว่าเกินคาดหมายเกินความใฝ่ฝันไปมากๆเลยอะค่ะ
ครับ น้องลูกหมูครับ เดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายกันตรงนี้ช่วงระยะเวลาที่เหลือประมาณ สามสิบ วินาที รางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าให้อะไรกับนักเขียนโดยเฉพาะนักเขียนหน้าใหม่ที่เพิ่งส่งผลงานเข้ามาประกวดบ้างครับ
เอ่อสำหรับลูกหมูเองรางวัลพานแว่นฟ้าอย่างแรกเลยคือให้โอกาส
ครับ
ให้โอกาสเราได้ได้ส่งผลงานแล้วก็ให้เราได้ฝึกคิดฝึกมองต่างๆและที่สำคัญเลยก็คือทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
การเมืองอะค่ะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของนักการเมืองในเรื่องของสสสวเท่านั้นแต่การเมืองอะค่ะมันใกล้ตัวมันคือเรื่องของประชาชนทุกคนจริงๆทำให้
อืม ครับ อืม
เออไม่ใช่แค่นักเขียนนะคะแต่ทุกคนนะคะเห็นความสำคัญของการมีบทบาททางการเมืองการมีส่วนร่วมที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอะค่ะ
ครับ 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 วันนี้ขอบคุณน้องลูกหมูมากนะครับ ที่ร่วมพูดคุยกันใน Inside รัฐสภาเช้านี้ ในมุมมองของคนที่เป็นนักเขียนหน้าใหม่สำหรับเวทีวรรณกรรมพานแว่นฟ้า แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหทัยรัตน์จตุรวัฒนานะครับเป็นผู้ที่ได้รับรับรางวัลรองชนะเลิศประเภทบทกวีวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าของผลงานเมืองนี้มีภูเขาแม่น้ำและอื่นๆนะครับก็เป็นภาพรวมนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมยังพอมีเวลานะครับสิบวันสิบเอ็ดวันที่เหลือนี้ตัดสินใจส่งผลงานเข้ามาได้รายละเอียดต่างๆนะครับไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับเรื่องของการประกวดวรรณกรรมพานแว่นฟ้านะครับก็เป็นมุมมองที่ Inside รัฐสภานำมาฝากกันนะครับสัปดาห์หน้าติดตามกันได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาวันนี้ณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นลาไปก่อนครับสวัสดีครับ